สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับรายการ DoubleB TV กับผมไว้ครับ
DoubleB TV บีค่ะ
อ่า วันนี้เราสองคนมีคลิปอะไรมานำเสนอน้องๆครับ
วันนี้เราสองคนทำคลิปคนมีคู่ versus คนโสดค่ะ
อ๋อ
คิดว่าน่าจะโดนใจหลายใครหลาย ๆ คนนะคะ
มันใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วใช่ไหม
ใช
โอ่เค ไปดูกันเลยฮะ เธอดูเกมนี้สิ
เกมอะไรอะ
เล่นป้าเล่นป้าแข่งกันแข่งกัน
มาดิ
ใครแพ้โดนเตะ
ฮะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเออกินได้ละอ่า
เล่นมั่ง
อ่าไม่ไม่ กากว่ะ
เขาอ่ะ
อ่อนจังเลยอ่ะอ่ากินดิกินดิตัวเล็กอ่ะ
เออ
กินเลยกินเลย กิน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 
ป้าบ
โอ้ตายเลย โอ้ยเล่นเกมทั้งวันเว้ยวันนี้ว่างว่างคนอื่นเขาไปเที่ยวว่างครับ ไอ้นอนถอย ถอยไปถอยไปถอยไปพระเอกกำลังมา
กินอะไรอยู่วะ
อืม แฮม
อืมอร่อยปะ
อ่ะ
ไหนกินมั่งดิ อืม อร่อยจัง อืม อร่อยมาก
เฮ้ยโหโหแม่งสุดยอดคนทำแม่งเจ๋งจริง เฮ้ยเธอบีหน้าปกโทรมา อ้าวมันวางไปแล้ว ไม่รู้มันโทรทำไมช่างมันเถอะเนาะ มันโทรมาอีกแล้ววะ มันต้องมีเรื่องแน่เลยมันต้องมีอะไรชวนอะไรไปไหนแน่ว่าไง ไม่รับด้วยว่ะดูหนังวันหยุด เอ้ามาไงวะ ก็ว่ากันเพื่อนโอเค ขอเพื่อนดีกว่าเว้ยวันนี้ ฮัลโหล เฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยไม่ได้ว่ะอยู่กับแฟนว่ะเออเออโอเคโอเคโอเค นี่เธอ
หืม
วันนี้วันอะไร
วันอังคาร
วันวาเลนไทน์ มีช็อกโกแลตมาให้ด้วย
เฮ้ยให้เขาเหรอ
เออ
ขอบคุณนะ
อร่อยอร่อยกินแคทอร่อย
ไม่พอ